ช่วงท้ายเบรกนี้ครับจะมาพูดถึงการรอครับคุณเปิ้ลนะคนคนหนึ่งจะรออะไรสักอย่างเนี่ยรอเป็น30ปีนี่มันนานมากเลยนะ
อุ้ย30 ปีเลยเหรอคะ
ชาวลำปางที่ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะเขาบอกว่าเขารอมานานละให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมาช่วยแก้ไขถนนเส้นหนึ่งหน่อยเป็นหลุมเป็นบ่อพอหน้าแล้งถนนก็เป็นฝุ่นครับติดตามในเรื่องนี้มีคำถามครับ
อืม
เรื่องนี้มีคำถาม
ชาวบ้านหมู่บ้านผาลาดหมู่6นะครับในอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเขาบอกสุดทนเลยครับถนนยาวกว่า1กิโลเมตรเนี่ยเป็นดินลูกรังพังเละเลยเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดินโคลนด้วย แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าเคยร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานแล้วให้มาซ่อมแซมให้หน่อยแต่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเลยครับหน้าแห้งปุ๊บถนนมันก็เป็นฝุ่นตลบแต่พอหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้อย่างภาพที่เห็นเลยคือเฉอะแฉะครับน้ำท่วมขังแบบนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องหลบหลุมจนลื่นล้มบาดเจ็บไปเองหลายรายแล้ว
อืม โอ้โหหลุมใหญ่จริงนะคะ
คือลงน้ำเนี่ยมันก็เละฮะแล้วพอหลบหลุมอาจจะไปเจออีกหลุมหนึ่งพลิกคว่ำได้อีกเด็กนักเรียนเดินทางไปเรียนก็ลำบากด้วยสภาพถนนมันเป็นแบบนี้มากว่า30ปีแล้วอันนี้ชาวบ้านเล่านะครับ
โอ้ ค่ะ ลื่นด้วย ค่ะ
ยิ่งต้องเดินทางในช่วงกลางคืนโอ้โหกลางคืนนี่อันตรายแน่นอนฮะลำบากมากจริงๆผู้นำชุมชนเขาเคยเอาเรื่องนี้เสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วหลายครั้งคำตอบที่ได้กลับมาก็คือรออยู่รองบประมาณอยู่ชาวบ้านก็เลยอยากรู้ว่าทำไมงบประมาณถึงเข้ามาไม่ถึงถนนเส้นนี้สักทีครับชาวบ้านบางคนถึงกับตัดพ้อเลยนะว่าหรือต้องรอให้ตายกันไปก่อนต้องรอให้
อ่า
ลมเนี่ยหมดลมหายใจกันไปก่อนถึงจะได้รับการจัดสรรงบประมาณเข้ามาทำถนนครับก็อยากจะวิงวอนนะครับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นใจชาวบ้านหน่อยนะฮะโอ้พวกเขาต้องใช้เส้นนี้สัญจรด้วยครับ
อืมค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าไปดูธารลาวากันหน่อยจากเกาะลาสพาลมัส